สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักร้องหนุ่มชื่อดังโพสต์เรื่องสินสอดยังไงเอ่ยหรือใกล้จะมีข่าวดีแล้วเป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มชื่อดังขวัญใจสาวๆอย่างแบงค์แคลสแม้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเขาเท่าไหร่แต่ก็ยังเป็นที่รักของสาวๆต่างติดตามและชื่นชอบไม่เปลี่ยนไม่ว่าหนุ่มแบงค์จะโพสต์อินสตาแกรมภาพอะไรก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาจำนวนมากล่าสุดหนุ่มแบงค์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวมีใจความว่าสินสอดในปัจจุบันต้องมอบอะไรบ้างครับถามเป็นความรู้ทั่วไปพร้อมทั้งระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าถามเป็นความรู้เฉยๆครับไม่เกี่ยวกับปรีติแต่งานนี้ก็ทำเอาหลายคนแซวว่าใช่หรอไม่เกี่ยวจริงหรือเปล่าเอ่ยและต่างเข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากแม้กระทั่งอาร์เดอะสตาร์ยังบอกว่ายินดีด้วยนะครับเอาล่ะครับจะยังไงต้องจับตามองว่าเตรียมสละโสดหรือเปล่าหนุ่มแบงค์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ